เอาละครับวันนี้อยู่กับช่อง ไอ้ทุกอย่างอะ official วันนี้จะมาสอนวิธีการกินน้ำโดยไม่ใช้ขวดนะครับตามมาครับตามมา
เฮียจะอ้วกวะ
ตามมาตามมาแฟนก็มาแฟนก็มา นี่ครับวิธีแรกนะครับการกินน้ำไม่ใช้ขวดสมมติว่าถ้าคุณหิวน้ำหรืออะไรก็ตามนะครับโดยและไม่มีขวดตอนนั้น นี่คือวิธีแรกครับ ย่อตัวลงประมาณนี้นะครับก็
เฮียจะอ้วก
หันหัวไปประมาณ45องศาครับดังนั้นนิ้วโป้งครับกดไปที่น้ำแล้วแดกเลย
มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยเฮีย ไอ้เฮียน้ำแม่ง
ครับ นี่คือวิธีแรกครับ อันนี้คือวิธีที่สองครับคุณเห็นนี่ไหมครับมันคืออะไร
แก้ว
แก้วครับจากที่ไหนไม่รู้ เราจะล้างก่อนนะครับ เพื่อความสะอาดและสุขอนามัยครับ
โอ้โหขนาดนี้ โอ้โห
ครับแล้วกินได้เลยครับ
เตรียม เจะจะชักโอ้โห
ครับและนี่เป็นวิธีที่สองครับ แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ